สวัสดีจูกะพี่น้องทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม พามาดูสวนของแม่อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเก็บใบนางรักของคุณแม่นะครับผมคุณแม่เขาเป็นคนที่ชอบปลูกปลูกทุกอย่างจริงๆครับผมเพื่อนๆแล้วก็พอทุกทีที่ทำกับข้าวนะครับผมก็จะไม่นึกถึง การไปตลาดเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเด็ดใบนางรักนะครับผมเพื่อฝาก ลูกสะใภ้ที่กรุงเทพนะครับผม ก็พาเพื่อนๆมารับชมกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้แกก็จะพาเด็ด เด็ดเด็ดเด็ดใบนางรักของแกนะครับสำหรับสวนปลูกผัก ใบนางรักสวนนี้นะครับผมก็จะเป็นการหว่าน หว่านให้ ทั่วบริเวณที่เราต้องการเลยนะครับเพื่อนโดยไม่ อะไรเลยก็คือหว่านลงดินก็เกิดอย่างที่เห็นเลยครับผมสำหรับเราคงหว่านแล้วคงไม่ขึ้นขนาดนี้เนาะ แต่แม่ สุดยอดจริงๆนะครับผม ก็ดูดูกันไปเพลินๆครับเพื่อนๆทุกคนนะ ใครที่อยากปลูกนะครับผมก็ ปลูกง่ายๆเลยก็คือหว่านลงไป หว่านใบนางรักลงเม็ดนางรักลงไปเลยอย่างนี้นี่เห็นไหม สวยงามมาก ปลูก เป็นอันนี้พอดีเลยเป็นแปลงพอดีเลย ครับผมนี่ก็เด็ดๆกันไป คนเก่าคนแก่ครับอยู่บ้านไม่มีอะไรมากมายเลี้ยงหลาน ก็มีที่นิดหน่อยนะครับเพราะก็จะปลูกผัก ไว้สำหรับกินนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปตลาดเนาะทุกคนเนาะแค่นี้ก็มีความสุขเต็มที่แล้วเนาะ ผมก็ว่าประมาณนั้นแหละเวลาผมกลับมาจาก กรุงเทพทีไรก็จะเข้าสวนแม่นะโดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องการที่ว่าต้องจอด ซื้อผักซื้ออะไรที่ตลาดเลย นะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ แม่เป็นคนขยันมาก คนที่ขยันที่จะปลูกที่จะปลูกปลูกทุกอย่างอันนี้ก็เป็นใบมะกรูด ดูรอบๆเพื่อนๆนะผมจะแพ้ให้ดูอันนี้โอ้โห ต้นอ้อยสองยักษ์ ดูดูเรื่อยๆนะครับผมนู่นเป็นข่าด้วยข่าเหลือง ข่าสำหรับต้มไก่เนาะ อืมก็ เด็ดได้พอสมควรนะ เดี๋ยวแม่ก็น่าจะเอาไปล้างแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวแม่ก็จะไปล้างแล้ว โอ้ได้เยอะแล้วด้วย ก็จะประมาณนี้นะในทุกๆวันของแม่มาหลังบ้านตามแม่มา เด็ดผักฝากลูกสะใภ้นะนี่โหได้เยอะมากเลยครับเพื่อนๆทุกคน ไปเลยเราไปดูกันเลยนี่แม่ได้เยอะเลยเอาไปฝากฝากลูกสะใภ้นะอยู่กรุงเทพนี่ ลูกจะกลับบ้านวันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับผมนี่แม่ล้างแล้วนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ คุณแม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนสวัสดี Let's go ไปกรุงเทพกัน